สำหรับกิจกรรม Honda giorno 7-8 เดือนกันยานะครับ นี่บ้านพักเป็นบ้านต้นไม้ครับ หลังละ1ห้องโคตร VIP เลยครับทุกคน เอาเรื่องเอาเรื่อง แล้วที่สำคัญนะครับ ทุกคนนี่มีระเบียงแบบส่วนตัวโอ้โหแบบสุดยอดเลยนะครับนี่เป็นระเบียงห้องนะครับ โอ้โหห้องพักส่วนตัวเลยนะครับ ด้วยวิวบึงฉวากนะครับเนี่ยนะครับ วิวน้ำโคตรโรแมนติกเลยนะครับ ผมบรรยากาศดีมาก ครับผมทุกคนสำหรับบรรยากาศคาราวาน Honda นัดพบคลับ Honda giorno นะครับ ก็จะเป็น บ้านพักแบบบ้านต้นไม้นะครับ สวยนะครับ สวยหนึ่งหลังก็มีหนึ่งห้องมีสองห้องนะครับเรื่องนี้บอกว่าพรีเมียมมากแล้วก็มีระเบียงด้านหน้านะครับ ด้านบน สามารถดูวิวตอนเช้าตอนเย็นดูพระอาทิตย์ตกได้เลยนะครับ โอ้โห ถ้าใครพลาดทริปนี้ก็ถือว่า พลาดจริงๆนะครับ แต่ไม่ต้องเสียดายครับมีต่อเนื่องแน่นอน โอเคนะฮะถ้าใครอยากร่วมสนุกในเรื่องของกิจกรรมก็ติดตามได้ที่ Facebook Fanpage นัดพบบางใหญ่คลับ หรือช่องผมเลยครับหนุ่มคลิปบันเทิงหรือหนุ่มฮาเลมนะครับนะฮะ อัปเดตกิจกรรมของทางร้านนัดพบ ตลอดเลยนะครับ กดติดตามไว้นะครับ ซึ่งในการเดินทางนะครับ ก็จะเดินทางด้วยรถมีรถกอล์ฟบริการไหมพี่ มีรถกอล์ฟไว้บริการ
ไม่มีแต่คนขับมานอน
ทั้งคืนไหม
มีรถ
มีรถกอล์ฟไว้บริการนะเพราะเดินทางไปบ้านเรามันหลายหลังนะครับ
ที่หลัง
บรรยากาศสวยนะครับ นี่เป็นบรรยากาศนะครับบ้านพักต้นไม้ที่บึงฉวากนะครับจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ อู่ทองนะฮะอู่ทอง สวย นะครับ ตอนนี้เรามาดูพื้นที่พักผ่อนให้กับ กิจกรรมที่จะเกิดขึ้น ก็จะมีเป็นหลังแล้วก็มีเป็นแบบ มีเป็นห้อง ติดพื้นนะครับนะฮะ
ตอนที่ผมให้ดูเห็นเนี่ยแต่เป็นน้ำ
ครับก็เป็นบรรยากาศนะครับ บ้านต้นไม้ ซึ่งวันนี้ผมมาดู survey นะครับนะฮะ survey พื้นที่นะครับ ในเรื่องของห้องพักให้กับ user นะครับ พร้อมทีมงานนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปดูกันครับ หลังใหญ่เลยนะครับทุกคน หลังนี้น่าจะประมาณ4ห้องครับ สุดยอดแต่อยู่หลังๆ แต่ก็อยู่ใกล้ๆครับ นั่งรถโค้ชได้ แต่ถ้าตอนไหนที่มึนๆหน่อยก็เอาเรื่องบรรยากาศนะครับ บ้านเป็นหลังๆติดแอร์เฟอร์นิเจอร์ครบพร้อมนะครับ สงสัยจะต้องเลือกข้างในนะ <laughs> ห้องจัดเลี้ยงเนี่ย
เอาสบายใจดีกว่านะ
ครับ ขอเสียงชาวนัดพบหน่อยครับ คอนเสิร์ตกำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว เตรียมพร้อมกันหรือยังครับ 7-8 เจอกัน เดือนวาน Honda giorno ครับนัดพบ